สวัสดีจ้าเช้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องยายหัส ลุงวิมลเพื่อนคนทำเกษตร เช้ามื้อนี้ยายหัสพามาอยู่ตลาดโคกเจริญอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร เช้าวันอังคารพี่น้อง ตลาดโคกเจริญจะเจอจะเปิดทุกเช้าวันอังคารแล้วก็ วันเสาร์พี่น้อง เป็นตลาดเช้า ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อพี่น้อง เสียแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ สวัสดียายหาสิพามาสำรวจราคา ชมบรรยากาศ ซื้อขาย หัวตลาด บ้านโคกเจริญอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะพี่น้องเนาะ
ขายที่คือให้ก็มีผู้ซื้องัวก็ได้ สิขายสิบหกเจ็ดร้อยแถมมาหน่อยขี้เหือนตัวหนึงก็ยังบ่เอา
เขาก็บ่เอาแล้วเนาะแถมมาขี้เหี้ยนว่าซั่น
บ่ขี้เหือนก็มีเลยครับหลายๆอยู่นั่น
บ่
สิบสองตัว
ยังบ่เอาอยู่
คันซื้อง่ายสิแถมให้เอาตัวละตัวไปโลด มาผ่านพร้อม
แม่นบ่
ผ่านไกล
โอ้ <laughs> น้องยายสิพามาชมบรรยากาศซื้อขายเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า อยู่เทิงๆพุ่นบ่เออเออเดี๋ยวข้อยสิย่างขึ้นไปเบิ่งนำเจ้าอยู่ จ้า ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพี่ เรียกบาทเลย บาท
อ่ะยายหาภาพเป็นหยังรอเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ได้ยังมาน้องฟ้า ได้งัว ตัวใดลูก
แม่ลูก
โอ้แม่ลูกแม่ลูกบ่นี่ น้ำพ่อใหญ่จับอยู่นี่ก็แม่นลูกมันบ่ โอ้ตัวหนึงกำพร้าตัวใดกำพร้าตัวนึงเทิงบ่
เอาแบบปัญหาไปแล้วพูดดิ
โอ้เปิดไว้เท่าใดแล้วน้องฟ้านี่
ชุดสี่โตเพิ่นว่าเปิดไว้สามหมื่นสองจ้ะ
สี่ตัวสามหมื่นสอง
ขึ้นไปขึ้นไป
มันยังบ่นิ่งพี่น้องงัวเพิ่นจะเอาอั่นขึ้นไปเทิงรถ เออ
ไปแล้วแล้วแปดปัญหานะจบ ไปไอ้บ่นี่
ที่โคต้ม มันถือ มันขายบ่ได้ซุ้มสองตัวใช่ละตัวนึงนั่นสองตัวให้ที่ซื้อเท่าไรเนี่ยเอา จะขายพวกต้อมนี่คู่นี่ ตะวินคู่นี้ซื้อไว้เท่าไรนี่
นี่
ที่ขาวกับอีนี่
โอ้ย เอาน้อยๆดิไอ้วินผู้ใดซื้อ
น้อยเก้าพันหา
โอ้โหคู่นี้นะไปไปบอกให้มันแล้วคู่นี่จะไปบอกหลายอย่างเร็ว ไอ้บ่นี่
แปดพันหามันขายบ่ได้
คุยกันทั้งโทรศัพท์
กสิบ่แบ่งนี่บ่เจ้าก็ได้เนาะ
มันเห็นในเฟซมันล่ะคนโทรคุย
เออเราให้สามหมื่น ถามเราเบิ่งดูเอาคนอยู่ให้ผู้เจ้าแย่ไปส่งเรา ขายหมดสี่ตัวนี่สามหมื่น
เป็นยังต่อรองราคากันอยู่พี่น้อง
เราให้สามหมื่น
ของพ่อใหญ่ไหม
พี่บอกเด้อเขาเขาบอกมันเปลี่ยนใจเร็วยังเด้อ
บ่ได้ขายกูเอาขึ้นเนี่ย
เดี๋ยวขึ้นเนี่ยยังขายข่อยแล้วแล้วนี่ไปนี่
ขายมันสองตัวบ่ได้ขายบ่ได้ขายใส่กันสี่ตัวนี่กันเพิ่นจะเอา
สี่โตแล้วมาแล้วให้สามหมื่นพอ
สามหมื่น เขาให้นั่นน่ะ
เอ๊ะตัวใดเนี่ย
นี่บ่ตัวหนึงแม่นบ่
แม่นางแล้วก็
โอ้มันสิขายสี่ตัวนี่บ่ เท่าใดก็ลูก
เปิดไว้สามหมื่นสอง
เปิดไว้สามหมื่นสองโอ้ยเดี๋ยวก็เจ้าเบิ่งอยู่นี่
มันบ่ได้กูยังไม่ขาย
สี่ตัวของพ่อใหญ่ไหมสามหมื่นสองว่าซั่นเพิ่นพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเขาเจ้ายังต่อรองราคากันอยู่ เดี๋ยวเขาจะมาเบิ่งใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
ไอ้แม่ เท่าใด
บรรยากาศต่อราคากันพี่น้อง
ไม่ว่าเจ้าต่อตัวไหนน้องบอย ตัวไหนยังบาทบ่
ขอบคุณค่ะ
ผู้ละสองสอง
จ้ะ ขอบคุณค่ะ
ว่าหน่อยเท่าใด
แม่กับลูกสิบสี่ครับ เออแม่
แม่ลูกหมื่นสี่
ดอก ว่าเขาสาวเฮาดอก
ขายแล้วบ่
สิบสามห้าร้อยสิบสามห้าร้อย
ขายแล้วไปนี่
บ่ทันได้ขายแม่
เท่าใดก็
สิบสี่สิบสี่ครับ
สิบสี่ หมื่นสี่พี่น้อง แม่ลูก งัวไทย
งัวหลับนะเนี่ย
งัวไทยงัวหลาดเท่านี้เหรอพี่น้องท้องพร้อมบ่นี่
มันบ่ได้สมหรอกแม่
เอ้ามันก็คือมันท้องเถอะบ่นี่ หมื่นสี่นี่ต่อรองได้บ่นี่
ได้เนี่ยต่อได้เบิดมือ
ต่อได้เบิดมือสันพี่น้องต่อรองได้สูงประมาณเมตรเศร้าพี่น้องแม่สูงความสูงของแม่เป็นมันเป็นงัวลาดเนาะ งัวลาดงัวไทยบ้านๆเฮาขอเบอร์ติดต่อนะจ้า
นี่หัว สิบสี่นี่
สิบสี่
เออต่อ
อืม
ขายว่าเขาไม่อยากว่า
เอามา
ขายก็ว่าเงินเหรอแจ้งแจ้ง
แม่มันเหรอ
ผมว่า
<laughs>
บ่ได้มองขาย
สิบสี่กันยังวะ ต่อเป็นตาได้กันแน่สะดอก
อ่ะขอเบอร์ติดต่อขอเบอร์ติดต่อ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
เก้าเก้าห้า
เก้าเก้าห้า
สามห้าเก้าศูนย์
สามห้าเก้าศูนย์
พ่อให้รับครับเจริญศิลป์
หอยไผ่รัดเจริญศิลป์พี่น้อง
รอดสิบสี่บ่พ่อ
ลูกตัวผู้พี่น้องลูกตัวผู้เป็นตาแพงอยู่
รอดสิบสี่
บ่รอดอันมื่นนี่ไหม
โอ้ยมันบ่ได้กันหรอก
เป็นตาเลี้ยงอยู่พี่น้องเอาเป็นตาไปเลี้ยงอยู่ งามงาม
ซื้อ
ซื้อตัวมันซื้อ
บอก มันเปลวโคมหนึ่งอยู่ท่านสมัย
ซื้อซื้ออีขาวน้ำมันบักขาวน้ำมัน
พ่อของไผ่นี่ของเจ้าติ
ใจท่านสมัย
ของผมมีแล้ว
เปิดไว้เท่าใดละพ่อนี่
สิบหก
เปิดไว้หมื่นหก
แมน
ตัวเดียวนี่แม่นบ่
แมน
เปิดไว้หมื่นหกพี่น้องมาเลี้ยง มาเลี้ยงพี่น้องความสูง ร้อยซ่าบวกอยู่พี่น้องร้อยซ่าบวก งัวแม่นางหน่อย งัวแม่นางหน่อยต่อรองได้อยู่บ่จ้า
ได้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 
ต่อรองได้พี่น้อง สิบหกหมื่นหกพันพี่น้อง
โอ้ยวัวตัวรักเก่งชนกู
มีจักตัวคะนี่
ฮะ
มีจักตัว
สามตัว
สามตัว ตัวนี้เด้
ตัวนี้สามสิบเอ็ด
ตัวนี้สามหมื่นสามหมื่นหนึ่งพันพี่น้อง เป็น งัวแม่
สามหมื่นพันต่อรองได้
สามหมื่น สามหมื่นหนึ่งพันต่อรองได้
สองร้อยโลผมเด้อไปร้อยโล
ส่ง <laughs> ส่งส่งเท่าไหร่ก็
ร้อยโล
ส่งฟรีได้ร้อยโล ส่งฟรีร้อยโลพี่น้อง ความสูงประมาณร้อย ร้อยสามสิบพี่น้อง ความสูงได้อยู่ร้อยสามสิบ ใส่ละอีกตัวหนึ่ง
เอาเห็นตัวนั้นมาอยู่บ่
อีกตัวหนึ่งเปิดไว้เท่าไหร่พ่อ
สิบสี่ห้าร้อย
ตัวหนึ่งสิบสี่ห้าร้อยพี่น้อง สิบสี่ห้าร้อยต่อรองได้ ความสูงร้อยซ่าบวกพี่น้อง ร้อยยี่สิบบวกบวก แข้งขา หน้าตาเพิ่นพี่น้อง สีงามอยู่ มาขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
เจ็ดสี่แปดศูนย์เจ็ด
เจ็ดสี่แปดศูนย์เจ็ด
แมนแมน
ของหอยหยังเนาะจ้ะ
หอยไล่หอยไล่
ของหอยไล่เด้อพี่น้องสนใจโทรหาหอยไล่เลยจ้ะจ้ะ งัวเลี้ยงงามๆ แต่แม่งามๆ
ใกล้น้องบ่แต่ โอ้ยน้องเขาก็ฟังน้องเขาก็
ชื่อหกพัน
<laughs> ชมบรรยากาศพี่น้อง สวัสดีจ้าหอยวนได้ตัวใดมาเนาะจ้ามือนี่
ขายไปแน่แล้วย่างตัวนี้
ย่างตัวนี้ เปิดไว้เท่าใดคะนี่ งัวเลี้ยงพี่น้องงัวเลี้ยง
เงินหาหาร้อย
ฮะ
เงินหาหาร้อย
หมื่นห้าพันห้าร้อยพี่น้อง
ครับห้องมาแพงดอกห้องแต่ราคาตลาดเด้อบ่แม่นนี่
เพิ่นห้องบ่แพง ห้องราคาในตลาดได้นี่พี่น้อง
หาอะไรเงินสองสามร้อย
ยังต่อรองได้อยู่ ต่อรองได้อยู่เนาะ
ได้นิดหน่อยครับ
ต่อรองได้นิดหน่อยพี่น้อง เนี่ยแข้งขาเพิ่น
แข้งขาดีเบิดยังไม่มีปานนะครับปานฟังสุด
แข้งขา อืม ตำนี้ก็สิเป็นปานพี่น้อง
ปานปานจังซั่นน่ะ ปานคล้ายๆครับลูกสลูกบักสติงนี่มันสิมีปานจังซั่นเบิด
แม่นบ่คันลูกสติงเวทนี่สิมีปานเลยแม่นบ่
ครับลูกสติงนี่สิมีปานจังซี่แหละ
เนี่ย สิมีตำหนิเป็นปานพี่น้อง งามงาม
กับงัวเถิกน้อยครับ
ความสูงเท่าใดนี่
ที่เถิกน้อย ร้อยสามสิบอยู่ดอก
ความสูงนี่ร้อยสามสิบพี่น้อง ร้อยสามสิบ
แล้วมันขึ้นรถมันมีบาทหน่อยนึงเด้อ
เออ
มีบาทนิดนึง
บาทนิดนึงเพราะว่าเพิ่นเอาขึ้นรถมาลงตลาดพี่น้องมันสิ
คือขี่แล้วก็เศร้าเท่านั้น
อืม
หูดีเลย
งามอยู่หูอยู่ง่วน
แข้งขาดีก็เลย
ต่อรองได้นิดหน่อยเนาะใส่อีกตัวหนึ่ง
อยู่นี่สองตัว
ห้องหอยวนพี่น้อง
เก้าพัน
ตัวนี้บ่ตัวผู้นี่บ่
ครับตัวนี้เก้า
เก้าพันบ่ถึงหมื่นพี่น้อง
ตัวนี้เก้าพัน
งัวผู้หน่อย เก้าพัน
คูเล่ ตัวนี้
ผู้เล่
หมื่นสี่ห้าร้อย
ตัวนี้กระผูหมื่นสี่ห้าร้อยพี่น้อง
เมื่อเถอะแก่แล้วล่ะ
ตัวนี้งัวผู้เด้นี่พี่น้อง ส่งคืองัวแม่เนาะ <laughs>
ครับส่วนตัวหนึ่งอยู่พุ่น นี่น้ำเมียมันหันเข้าไปนี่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 อยู่ข้างทาง
เออ ใส่ละ ตัวผู้บ่
ตัวผู้
นี่อันย่างอยู่นี่บ่ดิ
ครับตัวผู้ย่างอยู่นี่
บ่ได้ผูกแม่นบ่
บ่ให้ผูกง่วงเจ้า
เจ็ดเจ็ดพันห้า
เออเจ็ดพันห้า
นี่พี่น้องอีกตัวหนึ่งเจ็ดพันห้าของหอยพุ่น บ่ได้ผูกพี่น้อง <laughs> นี่พี่น้อง นี่ของหอยวน งัวผู้ ผู้น้อยเจ็ดพันหาว่าซั่นราคาบ่ฮอดหมื่นเด้อพี่น้อง อืมสูงประมาณเมตรกว่าๆนี่ล่ะพี่น้อง เมตร เกือบสิบพุ่นละ อืม
หนังหนาดีล่ะ
หนังมันหนา เป็นแต่เอาเข้าคอกไว้อยู่ อ่านค่ะอ่านเข้าแต่คอกได้คอยก็ได้
ว่ามันบ่สาม
เอาขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้ะ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หกสี่สาม
หกสี่สาม
ห้าแปดแปดเจ็ด
ห้าแปดแปดเจ็ดของหอยวนเด้อพี่น้องสนใจโทรติดต่อหอยวนเด้อจ้ะ
หามาขอขอมาขาย
หมื่นหนึ่งว่าสั่นพี่น้อง ไปหาขอมาขายว่าสั่นแล้วว่า ของหอยเน็ต เดี๋ยวยายพาชมบรรยากาศพี่น้อง
มือนี้มัดเหมือนถึงว่าอะไร
<laughs>
เออเจ้าขายเลยเจ้าไป
จูงจูงอีกแล้ว ไปจูงไปจูงไป
เออตัวเล่นี่นั่นนั่นเจ้าของเรา
บ่
ห้องสองหมื่นสองไว้รถห้อง
มันได้ขายแล้ว
โอ้ ย
สิบสองมัน
ราคาขายแม่มันสวย
ราคาสิบเอ็ดห้าร้อยผมขายน่ะ
เปิดไว้หมื่นสองบ่
จะได้สิบสองครับ
เปิดไว้หมื่นสองพันพี่น้อง
นี่ขออันเรื่องเศร้า
เปิดไว้หมื่นสองพันหัวซะแล้วเลยพี่น้อง
เออมาลงอันนี้นี่เจ้าได้นี่
จ้า เดี๋ยวแป๊บนึง ความสูงมันลอย ลอยเศร้าอยู่พี่น้องได้ลอยเศร้าอยู่เปิดราคาเปิดไว้หมื่น หมื่นสองต่อรองได้เป็นบ่ บ่ห้อยทุยต่อต่อรองได้บ่
ได้ครับ
ต่อรองได้บ่
ตัวได้นิดหน่อย
ต่อได้นิดหน่อย
แต่ว่ามันบ่มีค่าส่งด้วยครับ
บ่มีค่าส่งพี่น้อง
เออ
ต่อรองได้แต่บ่มีค่าส่ง
เสียค่ารถเอา
อืม สโลเลพี่น้อง
สิบสองห้องสิบสอง
ห้องสิบสองต่อรองได้อยู่แต่บ่หลาย
เออมันบ่มีค่ารถ
มันบ่มีค่ารถ
ไปส่งให้อยู่ดอก
คันบ่ไกลก็ไปส่งพี่น้อง มาขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้ะ ศูนย์เก้าศูนย์
สามสามสี่
สามสามสี่
เจ็ดหนึ่งสามสาม
เจ็ดหนึ่งสามสาม ห้อยหยังเนาะจ้ะ
ห้อยทุยครับ
ห้อยทุยเด้อพี่น้อง
ของผมนี่แหละครับ
เท่าไหร่
สิบสองลุง
ต่อแน่ต่อแล้วแน่แล้วอยากให้ต่ออยู่
ต่ออยู่เนี่ยมันไกลกัน
สนใจโทรหาหอยทุยเด้อจ้ะ
ฝากตำบลหนึ่ง
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ใส่น้อง
แม่ลูกครับ
แม่ลูก แม่ลูกลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้แม่มันก็ท้องเด้
แม่กระท้องแม่นบ่
สี่เดือนแล้ว
สี่เดือนแล้วว่าซั่น แม่ท้องได้สี่เดือนแล้วพี่น้อง เปิดไว้เท่าใดละพ่อนี่
เปิดสามสามสิบเจ็ด
เปิดไว้สามสิบเจ็ดพี่น้องแม่ลูกลูกตัวผู้ต่อรองได้
ต่อรองได้ ครับ
ความสูงได้บ่พอร้อยสามสิบได้อยู่เนาะ
โอ้ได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 ้ร้อยสามสิบบวก
ร้อยสามสิบบวกอยู่พี่น้องร้อยสามสิบบวกแม่เพิ่นท้องแล้วสี่เดือนว่าซั่น
ครับ
สมยังไว้พ่อ
ผมพอพันพอโต
สมพอสมโตไว้พี่น้องเพิ่นสมโตไว้
สมโตสมโต ครับ
ติดแล้วสี่เดือนแล้วว่าซั่น
เป็นแม่ลูกที่แล้วผ่านประกันพร้อม
ผ่านแล้ว ประกันท้องพร้อมว่าซั่น
เออ
งามอยู่พี่น้อง
งาม
เบิ่งแข้งเบิ่งขา
หูนิสัยดี
ได้ได้จักลูกแล้วพ่อ
ง่วงนี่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 ลูก
ตัวที่
สองมัน
ตัวที่สอง
ครับ
ตัวที่สามในท้อง
แมน
ตัวที่สามในท้องเด้อพี่น้อง
ลูกสามไม่ท้อง
ตัวที่สามในท้อง สามในท้อง อ่าพ่อขอเบอร์ติดต่อจ้า
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เก้าศูนย์ศูนย์สอง
เก้าศูนย์ศูนย์สองของ
พอท่าน
ของพ่อท่าน
ครับผม
ของหอยท่านเด้อพี่น้องสนใจโทรติดต่อพ่อท่านได้เลยเด้อจ้า นี่ งัวเลี้ยงไหมลูกงัวเลี้ยง แม่ลูก
สีแดง
งามงามสีแดง ในท้องก็มี ซื้อสองได้สามพี่น้อง ซื้อสองได้สาม เป็นตะเลี้ยงอยู่หนังมันก็หนาอยู่ หนังหนาซีก็ได้
สองร้อย เอาว่าถ้าจะต่อสองร้อย จะต่อว่ากัน เนี่ย ต่อหลายเนาะ แต่ว่ายอดวิวเราดีดีกันเต้นหมอลำซิงยอดวิวซื้องัวเนี่ยบ่ได้
โอ้ยได้เป็นล้านพุ่นเนาะ
ฮะ
ฮะยอดวิวเราเป็นล้านได้นั่น
เออแต่เงินให้ อันซื้องัวเนี่ยมัน
แม่นอยู่
เอาซื้อนะยอดวิวมันสิขึ้นนี่กันซื้องัวเนาะ
ยอดวิวเราเป็นล้านอีหลีแต่ว่ายอดเงินบ่ขึ้น
ยอดเงินบ่ขึ้น
<laughs>
เอาเอาชีวิตเจ็ดร้อยไว้
แต่ว่าได้
พอนั้น
ผู้เฒ่ามีความสุขเนาะ
สิบเอ็ด มันขายบ่ได้หมื่น เอาสิบเอ็ด ห้าร้อยไว้
ไปแล้วพี่น้อง
เอาตัวใหญ่ไปนี่เนาะห้าร้อยไปคือสิบเอ็ดได้ยังห้าร้อยนะ
น้องฟ้าขายเบิดแล้วไปน้องฟ้า
ขายงวดเถิกสองตัวเหลือ
เหลืออันว่าสี่ตัวนั่นบ่อ๋อ เอาซุ่มซุ่มมามื้อเช้านี่บ่เอาซ้ำ
ตัวแม่เบิดเบิดเทิงๆน่ะ บ่จ้ะ
อ๋อ
เถิกเบิด
แม่เบิดเหลือแต่ตัวเถิก
โอเคโอเคโอเคสัน เข้าใจแล้วสัน
พ่อใหญ่ใหม่เราได้ลูกสาวมาลูกสาวก็บ่ไปอยู่นำงัวไปเนาะโอ้ย
กุญแจมั้ง
เถิกเบิดดิ แต่ตัวแม่ดิ
อืม สองแม่ทั้งไตนี่เท่าใดแล้วลูกนี่ สองตัว แม่ทั้งไตนี่เพิ่นห้องไว้ยี่ สองหมื่นสาม สองหมื่นสามพันพี่น้อง สองหมื่นสามพันเพิ่นห้องไว้นี่ ห้อง ราคาต่อรองได้เด้อพี่น้อง ของน้องฟ้าพี่น้อง งัวน้องฟ้า ความสูงร้อยสามสิบอยู่พี่น้อง ร้อยสามสิบบวกอยู่นี่ พี่น้อง ถ้าเป็นคู่แยกก็ขายแม่นบ่ แยกเพิ่นก็ขายพี่น้อง <laughs> แยกก็ขายพี่น้องอ่ะเบิ่งไปขอเบอร์เนาะพี่น้องเนาะ ไปขอเบอร์ อ่ะน้องฟ้าขอเบอร์นะจ้า
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สองหนึ่งหกหก
สองหนึ่งหกหก
สี่เจ็ดแปด
สี่เจ็ดแปด ของ
หอยไม่จ้ะ
ของหอยไม้พี่น้อง ของหอยไม้สนใจโทรหาหอยไม้เด้อพี่น้องพอน้องฟ้าหอยไม้นะ ส่งมันพร้อมพี่น้อง ส่งมันมักยีดพร้อมเอาถอยถอยอีกถอยอีก อีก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 หน่อยหนึ่ง หน่อยหนึ่งพ่อ
ตัวนี้เป็นห้ำเด้อห้ำอ่อนๆเลย ตักใส่เทละถ้วยเอานี่มันห้ำอ่อนๆแห้ง
ได้ห้ามมาขายพร้อม
เขาตักใส่ถ้วยเดียวก็ได้เขาก็เอานี่ใส่อันอันนี้เป็นเปลือกล่าง
พ่อใหญ่มีมนต์ได้ห้ามมาขายพร้อมพี่น้อง
เขา เขาใส่หน่อยๆเขาก่อนที่แรกให้มันลึงก่อน ให้มันลึงเขาตักใส่กับห้ำกับหัวอาหารเราส้มทั้งกันหมด ตักใส่ยาง
สอบเท่าไรล่ะนั่น
คลุกใส่กัน
สอบเท่าไร
เหลือร้อย เปลือกล่างนั่นร้อย
เปลือกเปลือกล่างร้อย
ห้ำนั่น แห้งยังน้อยร้อยหกสิบ เคยกินไม่เคยกินป่ะ เออนี่เขาตักเขาตักอันนี้ใส่จัก สองสามถ้วยเอาเป็นถ้วยเดียว เราตั้งหัวอาหารใส่
พ่อใหญ่วิมลเราเอามันมักยีด
สอบเลยก็
ถ้าถ้าถ้ามันกิน
มาขาย
สอบละห้าสิบบ่
ถ้ามันกิน กินแล้วเขาก็เพิ่มตัวนี้
สอบละร้อยจ้า
ห้ามบอกอย่าง
ก็เป็นอะไรไหมห้ามก็มีอยู่
ใช้ห้าม
ทะเลห้าม
มามาตามสั่ง
ต้องสั่งได้ยังไงมาเพราะว่ามันนั่นบ่ได้สั่งบ่มาให้ดิ
เอ๊ะ
เออ
ใช้ห้ามอร่อย
ห้ามร้อยหกสิบห้ามอ่อนไหม
ก่อนทางเขา
ก็เจ้าเจ้าเดียวกับเขานั่นละที่มาขายนั่นละ
แค่นอ่อนแล้วแค่น
ว่าอะไรมันแขนมันบ่
เขาจะใส่หลายที่ อันนี้มันเปลือกล่างเขาก็ตักใส่ยังไง ซอยได้อยู่ เออซอยละร้อย
มันมากีดของพ่อใหญ่วิมลผู้ใดสนใจก็โทรติดต่อเบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก หกเด้อพี่น้อง เบอร์พ่อใหญ่วิมล
กินได้เด้อเขาเขาไปเมื่อใส่
วิมลเพื่อนคนทำเกษตร ช่อง YouTube เพิ่นก็ได้ เพจเพิ่นก็วิมลเพื่อนคนทำเกษตร
มันไข่
ผู้ใดสนใจ
อาหารอย่างเดียวหัวอาหารไปไข่กินซอยเดียวมันบ่อิ่ม
ลุงวิมลก็
ตอนนี้มันก็อิ่มมันก็สิอุ่น
โทรติดต่อสอบถามได้พี่น้อง
อันนั้นอยากมันดีก็มีกกล้วย
ความรู้น้ำเพิ่นหลายหลาย
อ่าปั้นปั้นปั้นกกล้วยมันปลูกใส่
ไปแล้วเต็มรถพี่น้อง
ว้าวเว้ย
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย
ตลาดไหว้แล้วพี่น้อง ตลาดโคกเจริญอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อ ช่องยายหัดลุงวิมลเพื่อนคนทำเกษตร
ตอนเดียว
ไปเดียวมาหน่อยเดียว
นี่เด้เด้เด้แต่ว่า
มันบ่
มัน
จักบาทมัน
มันกระสอบละร้อย
เอามาใส่รถบอกเรามาใส่
แต่บ่แม่นละเอามาพอดีแล้วบ่สิได้เอาเข้าบ้านข้างเจริญ
แม่นอยู่
โอ้ มันบ่แม่นวันเสาร์
มันออกแล้วจังใจหรอกลอตเตอรี่นั่น
อันนู้นน่ะเอาไว้สักวัน
เอาสิ
เอายังไหน
กันเจ้าอีซื้ออีหลี
เอาสิชื่อดิ
เอาสิบห้าเก็บมาหน่อยตัวหนึ่ง
เอาจังซี่หลายเอาเลยเด้นี่พี่น้องบ่ทันได้ว่า
เดี๋ยวไปขึ้นรถนี่รถไปใกล้ๆนี่
เอาจังซี่เอาจังซี่
บ่แม่นนักเลง
ญาติเชือกกันละพี่น้องเอ้ย
เอาร้อยหนึ่งสิบสามร้อยหนึ่ง
บรรยากาศ บอกว่าอย่าญาติเสือกว่าซั่น
จูงเส้นกันได้กับตัวเศร้าจน
ไปเอาเนี่ยผามึงเว้ยดากกระเหลี่ยม
แน่
ไปฝึกมาขึ้นรถเดี๋ยวสะพอได้หมดรถนะ
<laughs>
ขึ้นรถลูก เว้ยเหรอเว้ย
โอ้ย
ขายขาดเอาเมียมาเศร้านี่ขึ้นรถเนี่ย มาเศร้านี่เอาขึ้นรถจะฟาดกันต่ำต่ำ
ชื่อจังมาเช่าอยากชื่อนี่ ปฏิให้น้ำกูนี่เนี่ย คิดว่าพ่อใหญ่แบง
แล้วว่าจังไดล่ะ
อยู่ตาดกูว่า
เอามาพอดีแล้ว
เออ
ไปที่ข้าน้ำมาสอมก็เจ้า
รับเงาขึ้นรถ เนี่ย
เอากูว่าเอาว่าเอาเมียได้บายบาย
บรรยากาศต่อรองกันพี่น้อง เอาขึ้นรถแล้วเพิ่นก็เอาลงมาใหม่ มีผู้สีมามาซื้อพี่น้อง ตลาดโคกเจริญอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร เปิดทุกเช้าวัน วันเสาร์กับวันอังคารพี่น้องเช้ามื้อนี้เป็นเช้าวันอังคารเนาะพี่น้องเนาะ ตลาดเช้าเด้อผู้ใดอยากได้งัวเลี้ยง งัวเนื้อ งัวขุนก็ให้เข้ามาเลยพี่น้องเขามารอเบิ่งเอา หรือว่าเบิ่ง ทาง ช่อง YouTube ก็ได้เด้อพี่น้องผู้ใดสนใจก็ ทักหาในห้อยเลยจ้ะ
เขาจะด่าเอา
คันถือตา
ได้หนากระดังรู้หนา
เจ้าลืมไปสักสองร้อยไป
เท่าใดก็ตัวนี้เพิ่นห้องเท่าใดก็
เจ็ดเจ็ดอะไรก็ อย่าว่าแปดตัวมันสิขาย
นี่ยายอ่อง ยายอ่องเพิ่นห้องเท่าใดก็ยายอ่องนี่
เก้าแปด
เศร้าแปด
ว่าเพิ่นห้อง
อยู่สาย
เพิ่นห้องสาม
สองหมื่นแปด
สามแปด
โอ้
ขายเก้าแปด
มองขายแม่นบ่นี่
มองขายเก้าแปด
สองหมื่นแปดพันพี่น้องมองขายว่าซั่น มองเพิ่นห้องไว้นั่นสามหมื่น
บอกกันบ่มีรถไฟ
มองสิขายแท้ๆนี่ สองหมื่นแปดพี่น้อง
ว่าเอาอีดีเลยไม่ได้พอพัน
เออ
ขายอีหยังมันงามเหมือนเนาะ
อืม
สามสิบเอ็ดน้องมือเช้าเขาไม่โหลดเนาะ มันขายเก้าแปดถือเด้อไปว่า
ห้องสามสิบสามสิบเอ็ดเหลือเก้าแปด
หวัดดีจากคนสวยได้อะไรมาขาย
เอาหัวเหนือมาขายค่ะ
เบิดแล้ว
เบิดแล้วบ่เจ๊
แม่ลูก
อ๋อ
แม่ลูกตัวไหนนี่บ่นี่ค่ะเท่าไหร่ก็เจ๊จันจังสิแม่ลูกบ่คะ
โอ้เขาถามหลายคนอยู่แม่นี่
มันมีตำหนิได้ล่ะค่ะ ลูกค้างมันสูด
ก็ดีแล้วก็บอกให้ตรงๆเลยเนาะ
เท่าใดล่ะนี่ เปิดไว้เท่าใดนี่
ก็น่าจะเอาสามหมื่นกว่า
อืมน้องเพื่อนว่าเสียวสามหมื่น สามหมื่นกว่ากว่าน่ะกว่าเท่าใด สามสิบเก้าแม่ลูก
แม่ลูกสามสิบเก้า
แม่ลูกลูกตัวผู้พี่น้อง เปิดไว้สามสามหมื่นเก้า แต่ว่าตำนี้เพิ่นดูคางสุดว่าติ โอ้เพิ่นมีตำนี้พี่น้อง
มันเป็นง่วง
น้องเฟิร์นบ่ได้ตัวขายดอกพี่น้องน้องเฟิร์นบอกเลยว่าดูคางมันบ่ดี
เปิดเมษาผมจะ
ดูคางมันสุดว่าติ
แม่นค่ะ
เออโอ้นี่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  อืมมันเป็นทั้งสองข้างบ่
เป็นเฉพาะข้างซ้าย
โอ้เป็นเฉพาะข้างซ้ายพี่น้องข้างนี้บ่มี มีตำหนี้พี่น้องตัวนี้เพิ่นก็บอกอยู่ว่ามีตำหนี้พี่น้อง ต่อรองได้บ่น้องเฟิร์น ต่อรองได้เด้อพี่น้อง
ได้นิดหน่อยค่ะ
ต่อรองได้นิดหน่อย ความสูงร้อยสี่สิบพุ่นเด้นี่พี่น้อง ลูกตัวผู้
แม่นค่ะ
อืม ขอเบอร์
สามสิบเก้าค่ะ
อ่ะขอเบอร์น้องเฟิร์น
ศูนย์แปดห้าค่ะ
ศูนย์แปดห้า
สี่สามสอง
สี่สามสอง
เก้า
ศูนย์เก้า
สี่เก้า
สี่เก้าสนใจโทรหาน้องเฟิร์นเด้อพี่น้อง
เด็กคนสวยมาเท่าไหร่
อืม
สามสิบเก้า
สองคู่นี่
สนใจโทรหาน้องเฟิร์นเลยเด้อจ้ะ ต่อรองได้
สองเงินแล้วก็รอด